หลังตัดมดลูกนะคะ มีอาการวัยทองต้องแก้ไขยังไงนะคะ 1ปรึกษาคุณหมอเลยนะคะ ปรึกษาคุณหมอเลย ก็ คุณหมอบางท่านนะคะ คุณหมอก็จะจัดยาให้นะคะ ไปทานที่บ้านนะคะ แต่ว่าตัวของแหม่มเองเนี่ย ตอนที่ผ่าตัดคุณหมอเคยบอกว่ามีชนิดทา ก็เลยไป search ดู แล้วก็ไปถามที่ร้านขายยานะคะ เขาแนะนำเป็นตัวนี้มา เอสโตเจลนะคะ อันนี้ใช้ทานะคะ อันนี้ใช้ทาตรงหัวไหล่ตรงนี้นะคะ หัวไหล่นะ อย่าทาเยอะนะคะ แล้วก็สองข้าง แล้วก็ท้องแขน ท้องแขน แล้วก็หน้าขาบน รู้จักหน้าขาไหมคะ หน้าขาบนอ่ะ แล้วก็ ตรงท้องก็ได้ แต่ว่ามันจะทาแค่อันนี้เนาะ ต้องอ่านฉลากให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาระบุเป็นยาอันตรายเลยนะ ต้องอยู่ในความควบคุมของตามแพทย์สั่ง หรือว่าเราต้องปรึกษาเภสัชดีๆเนาะ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ย ใช้เยอะ เป็นคนเสียดายยา บีบออกมาเยอะแล้วเสียดายยา นี่ นะคะ มันมีปริมาณการใช้แค่นี้เอง เอาใส่เข้าไปในร่องตรงนี้ใช่ไหมคะ ร่องตรงเนี้ย แล้วก็ปาด ปาดเสร็จแล้ว เราก็ใช้แค่ในปริมาณที่อยู่ในร่อง แต่ว่าแหม่มเป็นคนที่มือหนักเนาะ แล้วก็ใส่เยอะ แล้วก็มันล้นออกมา เราเสียดายยา เราไม่คิดว่าเอฟเฟกต์มันจะแรง เราก็เลยเอาทั้งหมดมาทาทาทาตามจุดที่บอกไปนี่แหละค่ะ แล้วพอดีว่ามันมีขนขึ้นที่ขาแบบขนยาวเหมือนเส้นผมเลย แล้วก็งง เฮ้ย จะขนมาจากไหน <laughs> นะคะ แล้วก็อารมณ์นี่ปี๊ดเลย อารมณ์ปี๊ดโมโหหาเรื่อง เขาไม่มีใครมาหาเรื่องก็เข้าไปหาเรื่องเขานะ แล้วก็เป็นประมาณว่า เหมือนแบบ มันมีอาการเหมือนงูเลื้อยพันขานะคะ ก็เลยมานั่ง ก็เลย ถามแฟนเนาะ พอดีแฟนแกจะอ่านไอ้ตัวฉลากละเอียด เพราะพี่แหม่มขี้เกียจอ่าน ก็มันจะมีข้อหนึ่งถ้าเราใช้เกินขนาดหรือว่าใช้ไปนานๆ มันจะเกิดวิตกจริตแล้วเราก็เลยมานั่งนึกว่าเออหรือว่าจะเป็นเพราะเราใช้เยอะเกิน ก็เลยลองหยุดดูวันเดียวอะค่ะ อาการนั้นหายไปเลย <laughs> อาการนั้นหายไปเลยนะคะ ก็เลยถ้าเกิดเตือนเพื่อนๆไว้เนาะ ถ้าเกิดอยากจะใช้ตามที่พี่แหม่มใช้เนาะ ก็ ต้องอ่านฉลากนะคะ ต้องอ่านฉลากให้ปฏิบัติเลย เพราะว่ามันจะเขียนไว้ว่า เป็นยาอันตรายเลยนะคะ เป็นยาอันตรายเลย แล้วใช้แล้วก็ต้องมีการล้างมือล้างสบู่ให้เรียบร้อย ห้ามเข้าปากเข้าอะไรนะ ห้ามให้ผู้ชายโดน คือ1ชั่วโมงเนี่ย อย่าให้เพศตรงข้ามโดนตัว มันขนาดนั้นเลยนะ <laughs> นะคะ แต่ถามว่าใช้ได้ผลไหม ใช้ได้ผลนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆที่ตัดมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันจะเกิดอาการร้อนวูบวาบเหงื่อท่วมตัวเลยนะคะ เหงื่อออกจะเป็นลมเหมือนหิวข้าวเหมือนคนเป็นโรคเบาหวานนะคะ มันรบกวนชีวิตเรามาก ขนาดตอนนอนเนี่ย ไม่เกิน 5 นาทีหนาวหนาวหนาวคือเราเปิดแอร์มันจะหนาวเนาะแต่พออาการมันร้อนวูบขึ้นมาเนี่ยต้องถีบผ้าออกนอนไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยไปปรึกษา เภสัชที่ร้านขายยาก็ได้ตัวนี้มาเนาะก็ลองใช้วันแรกเฮ้ยมันได้ผลมันเราได้นอนหลับดีขึ้นคือหมายใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ การนอนของมันก็จะดีขึ้นก็คือได้นอนหลับจนถึงเช้านะคะ ก็ท่านใดที่มีปัญหาก็ลองไปหาปรึกษาที่ร้านดูเนาะแต่ต้องเน้นเลยนะ ต้องอ่านฉลากให้ดีอย่าใช้เกินเหมือนกัน นะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะคะ ก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ เผื่อว่ามีอะไรเนี่ยเราจะได้มาแนะนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ